ไหนฝูงนี้ใครใหญ่ นายเหรอตุรกี
Yes?
นายเหรอกวากวา
Yes.
ฮะใครใหญ่ใครใหญ่ฝูงนี้ อ๋อหรือว่านายมิชา
No.
นายเหรอ เอ๊หรือว่าจะตัวใหญ่ตัวนั้น นายใหญ่เปล่ายินดี นายใหญ่เหรอฝูงนี้เนี่ย
Yes.
โอ้ไหนใครใหญ่แล้วเป็นนายฮิวโก้
Oh.
นายใหญ่เหรอฮะ หรือเป็นนายขอนสาร
No.
นายใหญ่เหรอขอนสารฮะ
No.
เอ๊ฝูงนี้ใครใหญ่นั่น พวกนายเหรอตุรกีมิชา ใครใหญ่บอกหน่อยสิใครใหญ่บอกหน่อยสิ โธ่โธ่ใครใหญ่ บอกหน่อยบอกหน่อย ไหนหมดจะเล่นอ่ะบอกหน่อยว่าใครใหญ่บอกหน่อย
What?
โอ้โทษทีครับโทษทีครับผมไม่พอใจไม่พอใจขอโทษขอโทษขอโทษผมผิดไปแล้ว เออ ไม่น่าถามด้วยใครใหญ่เนาะ